นี่ขึ้นมาแล้วมาจุดคบเพลิงอันที่หนึ่งนะตรงนี้นะทุกคนนะ เสร็จนะครับผมพอออกจากตรงนั้นมาใช่ไหมต้นแรกอยู่ตรงนี้นะมาเสาต้นนี้ครับผมต้นที่สองนะนี่ครับผมนี่ก่อนจะเลี้ยวขวานี่นะให้เรามาที่เสาต้นนี้ก่อนนะครับผมนี่จะอยู่หลังเสาต้นนี้เลย จุดคบเพลิงตรงนี้นะครับผม จุดเสร็จนะครับผมอันที่สองนะไปดูอันที่สามนะครับผมจะเป็นดงส้มนะ จะเจอดงส้มนะครับผมดงอันแรกอย่าเพิ่งเข้าไปนะไม่ใช่นะครับผมก็ไปที่ดงอันสองครับเลี้ยวซ้ายมาเลย สวัสดีครับผมโจรสลัดชาโดนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Roblox map BloxFruits นะครับผมโลกของโจรสลัดนั่นเองนะครับก็มาอยู่กับพวกเรานะครับในกลุ่มโจรสลัด SD1 นะครับผมวันนี้ลุงก็จะมาสอนทำดาบทูชิตะนะครับผมซึ่งอนาคตจะไปทำเป็นดาบคู่โอเด้งนั่นเองนะฮะดาบเล่มนี้นะครับผมลุงได้มาแล้วนะนี่ครับผม นี่แล้วฟาดฟันให้ดูนะแล้วก็มี skill แรกนี่ประมาณนี้นะกดค้างนะทุกคนนะนี่ดูยังโหดนะครับผม แล้วแบบฟันสีแดงนะดูดิแบบฟันแล้วพุ่งแบงหน้านะเฮ้ย ฟันเร็วด้วยนะทุกคนเอาเรื่องเลยแต่ก่อนอื่นก่อนจะไปทำดาบนะครับผมเดี๋ยวลงมาสุ่ม มาแจก สูตรนะครับผมสูตรเฉพาะลุงนะลุงได้ผลดีๆมาหลายหลายครั้งแล้วนะครับผมได้ผลแบบ ผลฟินิกมั่งผลพระมั่งเมื่อวานนะครับได้ผลสดๆเลยผลบิ๊กมัมนะครับผมแล้วก็ได้ผลชาโดนะเนี่ยผลที่ลุงเคยได้นะครับผมจากการสุ่มนะครับผมการสุ่มนะครับสูตรนี้นะครับไม่มีอะไรยากเลยครับผมไม่ต้องไปวิ่งวนอะไรทั้งสิ้นนะครับผมเพียงแค่เราเปิดฮาคินะครับฮาคิสังเกตนะสีเหลืองเห็นไหม ฮาคิเกาะนะครับผมแล้วก็ฮาคิสังเกตนะครับพร้อมกันนะแล้วก็ทำการไปวิ่งไปคุยเลยครับผมกดคุยแบบคุยเลยที่สุดนะคุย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 เลยนะครับผมแล้วก็กดซื้อเลยปั๊บนะครับผมดูนะได้ผลอะไรครับผม มารุ้นกัน ผลอะไรอ่ะโอ้ยผลช้อมโอ้โหก็ดีอยู่นะ ผลช้อมนะทุกคนนะเฮ้ยดีอยู่นะ ผลนี้นะครับผมดีอยู่ดีอยู่นะครับผมเดี๋ยว จัดเก็บได้ไหม จัดเก็บไปได้นะ เดี๋ยวลุงจะบริจาคไปเลยนะผมเพราะว่าผลช้อมลุงมีแล้วนะเนี่ยผลช้อม มีแล้วเนี่ยไหนวะ นี่ไงมันเป็นผลไม่ดีนี่หว่าผลกากนี่หว่า <laughs> ใครบอกสูตรดีปะโอเคทุกคนก็มาประมาณนี้อะเราเริ่มต้นมาที่เกาะเต่านะทุกคนนะลุงอยู่ที่เกาะเต่าแมนชั่นนะให้เราทำการ save ก่อนนะทุกคน save ก่อนเลยนะครับผมลุงจะให้ save ไว้ที่เกาะนี้ก่อนเลยจะได้ง่ายนะ ในการแบบวิ่งนะทุกคน ให้ทุกคนไปซ้อมวิ่งก่อนนะทุกคน ก่อนอื่นนะครับผม เราจะไปเริ่มกันที่เกาะกลางนะทุกคนนะเกาะกลางก็คือไอเกาะปราสาทกลางนั่นแหละนะ ส่วนใครที่ยังไม่ตีแอดมินนะครับผมลุงแนะนำให้ตีแอดมินก่อนนะมันจะได้มี warp เห็นไหมเราจะมี warp เราจะง่ายนะเนี่ยมี warp เนี่ยเห็นไหม นะครับผมก่อนอื่นนะครับผมเราจะต้องหาถ้วยนะทุกคนนะ หาถ้วยให้เจอก่อนนะทุกคนหาถ้วยนะครับผมการสูตรการหาถ้วยของลุงนะลุงเคยได้หลายถ้วยแล้วนะครับผมการหาถ้วยของลุงก็คือ สูตรแรกนะผมไปคุยกับบอสไอ้ตรงนี้นะทุกคนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตรงนี้นะทุกคนนะเนี่ยคุยกับตัวนี้นะแล้วมันจะให้เราไป อะไรนะไปหา บอสนะบอสอีลิกอะตาม map ต่างๆนะทุกคนที่ลุงเคยทำในดาบ ยามะมาแล้วนะไปตีนะครับผมก็มีโอกาส drop ถ้วยนะทุกคนถ้วยทองที่จะมาเสกแอดมินนั่นเองนะครับผมหลักๆก็คือเราจะต้องหาถ้วยมาเสก หลักๆก็คือเราจะต้องหาถ้วยมาเสกแอดมินนะครับผมเสกแอดมินในปราสาทกลางนี้เห็นไหม นะครับผมก่อนอื่นนะครับผมเราจะต้องหาถ้วยทองนะถ้วยทองที่เราได้จากการเก็บกล่องหรือตีบอส ไอบอสอีลิกที่คุยกันตรงนั้นน่ะทุกคนนะแต่ลุงจะแนะนำนะครับผมให้เราตีบอสไปด้วยแล้วก็ให้เราเก็บกล่องไปด้วยนะทุกคนนะลุงแนะนำเลยนะครับผมแล้วการตีเก็บกล่องนะมีโอกาส drop เยอะกว่าบอสอีลิกนะทุกคนลุงลองมาแล้วนะเนี่ยแล้วลุงจะมาบอกจุดเก็บกล่องนะผมให้เราเก็บที่ map นี้เลยนะง่ายๆเลยนะทุกคนนะนี่ครับกล่องแรกจะอยู่ตรงนี้นะนี่เราก็เก็บไปเลยนะผม ถ้ามันได้ถ้วยมันจะขึ้นสีทองนะทุกคนตัวสื่อสีทองบนหัวนี่เลย นะจุดที่2นะครับผม ก็จะเป็นกล่องตรงนี้นะแต่ว่ามีคนเก็บไปแล้วนะ จุดที่3นะครับผมกล่องก็จะอยู่ตรงนี้นะคือเก็บได้หมดนะทั้งโลก3นี่คือเก็บได้ทุกกล่องนะกล่องไหนก็ได้นะมันก็จะมีโอกาส drop ถ้วยทองนะทุกคนนะ นี่กล่องที่4ตรงนี้นะทุกคนเห็นไหม เก็บไปเรื่อยๆนะแต่ลุงเคยได้บ่อยสุดนะเดี๋ยวจะบอกจุดนะที่ได้บ่อยสุดนะ ตรงไหนนะนี่อันนี้กล่องที่4นะตรงนี้นะผม แล้วก็กล่องที่5จะอยู่ตรงกลางนี่เลยนี่ตรงนี้เนี่ยสี่เหลี่ยมนี่นะเนี่ยกล่องที่6จะอยู่ตรงเมื่อกี้นะครับผมที่คนเก็บไปแล้วก็วนเลยนะครับผมกล่องที่7จะอยู่ตรงนี้นะทุกคนนี่สี่เหลี่ยมนี่ที่2นะครับผมกล่องที่8จะอยู่ตรงนี้นะนี่คนเก็บไปแล้วนะครับผม ก็มาเก็บเรื่อยๆนะ กล่องที่9ก็วนมาตรงไอ้เสานี่เลยทุกคนวนซ้ายมาเลย นะครับผมวนซ้ายมาเนี่ยจะมีนี่ไหม กล่องที่9นะครับทุกคนเดี๋ยวลุงเก็บได้บ่อยสุดนะจะเป็นกล่องนี้นะทุกคนนะเดี๋ยวให้ดูนะครับผม เป็นกล่องนี้เลยที่ลุงเก็บได้บ่อยที่สุดนะครับผมเป็นกล่องใบนี้เลยเก็บหลายรอบแล้วครับผมได้ก็ได้ถ้วยมาหลายรอบแล้วเพราะกล่องใบนี้เลยนะทุกคนกล่องที่อยู่ตรงนี้เลย นะครับผมนี่เห็นไหม มีทั้งหมด10ใบนะทุกคนนะก็เก็บวนไปเรื่อยๆนะมันจะเกิดประมาณนาทีนึงบางกล่องก็2นาทีบางกล่องก็5นาทีนะทุกคนนะก็วนดูเรื่อยๆนะ ก็วนจนกว่าจะได้ถ้วยนะผม พอหลังจากเราได้ถ้วยนะทุกคนนะอย่าตายนะทุกคนนะ แนะนำว่าอย่าตายนะทุกคน ได้ถ้วยแล้วอย่าตายนะแล้วก็วิ่งมาตรงนี้นะทุกคนนะ วิ่งมาข้างๆไอ้ปราสาทตัวนี้นะครับผมมันจะมีเห็นไหมตรงนี้ นะครับผมเราสังเกตนะขอบมันจะเป็นสีขาวนะทุกคน เราจะต้องใช้ฮาคิตัวนี้ออร่าฮาคิตัวนี้เห็นไหม เนี่ย ออร่าฮาคิเนี่ยที่เป็นขอบอะขอบเหลืองเนี่ย จะต้องเป็นสีขาวนะทุกคนเราถึงจะเหยียบแล้วมันจะขึ้นไฟเขียวนะ เหยียบปุ๊บมันจะขึ้นไฟเขียวนะครับผมนั่นแหละเราถึงจะได้เหยียบแล้วขึ้นนะทุกคน จุดประสงค์ง่ายๆคือการเสกแอดมินนั่นแหละนะทุกคนนะการเสกแอดมินเนี่ย พอหรือว่าเราไปเอาเพื่อนนะผมเพื่อนใครหรือคนไหนก็ได้ในเกมนะทุกคนที่มีฮาคิสีขาวนะ ไปเอามาเหยียบให้นะทุกคนมันก็ขึ้นเขียวนะ เสร็จนะครับผมแล้วก็มาจุดที่2นะจุดที่ต้องเหยียบจุดที่2นะครับผมจะมีทั้งหมด3จุดนะ ตามมาเลยครับผม จะไม่ตัดนะเพื่อความไม่งงนะครับผม นี่ก็ดูวิ่งไปดูไปก็ได้นะกล่องเกิดแล้วก็เก็บนะครับผมไหม ก็เผื่อได้ถ้วยนะ ก็ เนี่ย เก็บไปนะครับผม แล้วก็วนไปวนขวาไปหลังปราสาทนะทุกคนนะมันจะมีที่เหยียบอยู่เมื่อกี้เห็นไหม นะครับผมนี่ ตรงนี้ครับผมจะต้องใช้สีแดงนะทุกคนเห็นไหมขอบสีแดงไหม ถ้าใครที่เป็นฮาคิสีแดงเนี่ยฮาคิออร่าเนี่ย สีแดงนะเหยียบมันก็จะขึ้นไฟเขียวนะทุกคนนะ โอเคมาจุดต่อไปครับผมจุดที่3จุดสุดท้าย จุดสุดท้ายที่เราจะเสกแอดมินได้นะทุกคนเราจะต้องเหยียบ ตัวนี้นะทุกคนนะขึ้นไปบนนี้อาจจะขึ้นยากหน่อยนะ ก็สำหรับใครที่ไม่มี ผลที่มันกระโดดสูงๆก็ขึ้นยากหน่อยลำบากเลยนะบอกเลยว่าลำบากนะผม แต่ลุงจะใช้ผลพ้านะคือผลพ้ามันดีอย่างหนึ่งคือมันกระโดดสูงนะทุกคนนะ เนี่ยขึ้นมาโคตรสูงเลยไหม ขึ้นมาบนปราสาทเลย ใครที่ไม่มีผลพ้าก็ใช้การพุ่งเอานะทุกคนนะ เนี่ย นี่ขึ้นมาข้างบนแล้วนะทุกคนนะบนปราสาทเลยนะครับผมก็จะมีเห็นไหมสีชมพูนะทุกคนนะ ก็เอาคนที่มีสีชมพูนะครับมาเหยียบนะฮะ พอมาเหยียบนะครับผม แล้วก็ให้ใครก็ได้นะคนไหนก็ได้ที่มีถ้วยนะทุกคนมาเสกแอดมินนะพอเหยียบขึ้นไฟเขียวเสร็จแล้วก็โดดลงมาข้างล่างเลย ปึ๊บตรงนี้นะทุกคนนะจะมาเสกแอดมินตรงนี้ แท่นนี้เลยถ้าเราเอาถ้วยมาวางตรงแท่นนี้นะแอดมินมันก็จะเกิดนะทุกคนนะ ลุงแนะนำนะครับผมสำหรับการเสกแอดมินเสร็จแล้วนะ หน้าจอมันจะเป็นหมอกนะทุกคนหมอกมันจะลงแล้วจะมองอะไรไม่เห็นนะลุงแนะนำนะครับผมให้กดเรากดเปิด fast mode นะตรงเห็นไหมตรงรูปเฟืองเนี่ย กดเปิดขึ้นมาแล้วเขียนว่า fast mode อันที่2สีเหลืองอ่ะ เนี่ยอันเนี้ยเนี่ยกดเปิดไปเลยนะครับผมมันก็จะทำงานของมันแล้วหลังจากที่หมอกมันเยอะๆนะทุกคนนะ หลังจากเอ้ย full moon เหรอเฮ้ยเดี๋ยว full moon ว่ะทุกคน เอาละหลังจากที่เราเสกแอดมินนะครับผม ก็จะเป็นหน้าจอที่มันเป็นแบบว่าหมอกๆนะ ให้เราทำการวิ่งมาที่เกาะไฮดรานะผมนั่นก็คือเกาะนี้นะเดี๋ยวลุงจะส่องให้ดูกันนะครับ แต่เดี๋ยวจะ warp ไปเลยนะฮะนี่ครับผมเกาะที่อยู่ข้างๆต้นไม้เห็นไหมที่เป็นสามงามตรงนู้นอ่ะเห็นไหมทุกคน นั่นแหละเดี๋ยวลุงจะ warp ไปเลยนะครับผมนี่นะเดี๋ยวลุงจะเข้า warp ตรงนี้ไปเลยนะครับผมไปที่เกาะไฮดรานะครับผมไปเลย นี่ถึงแล้วเกาะไฮดรานะครับผม Hydra Island นะ แล้วก็ไปที่น้ำตกนะทุกคนนะตอนนี้หลังจากที่ไอเสกแอดมินแล้วนะ เราต้องรีบมาที่น้ำตกนะทุกคนนะก็ไม่ต้องรีบก็ได้นะทุกคนนะ นะผมวิ่งไปที่น้ำตกเลยน้ำตกที่เราเคยไปทำดาบยามาทุกคนนะ แล้วก็ลงไปที่น้ำตกเลยนะครับผม ไปที่น้ำตกเลยครับผม เดี๋ยวลงไปข้างล่างเลย เหมือนตอนที่ทำดาบยามะเลยครับทุกคน เหมือนกันเลย แล้วก็ลงไปข้างล่างนี้ นะครับผมลงไปที่ใต้น้ำตกนี้นี่แล้วเข้ามาข้างในนี้เลย แล้วก็ใช้พลังนะครับผม เข้าไปข้างในนี้ประตูปิดอยู่นะ เราใช้พลังอะไรก็ได้นะที่มัน ระเบิดประตูนี่นะทุกคนนะเดี๋ยวลุงจะใช้ผลพาร์ทดีกว่า นี่นะ ครับผมพอเข้ามาแล้วนะทุกคนให้เราทำการฆ่า monster ที่อยู่ในนี้นะ monster ตัวเนี้ยไอ้ monster ghost เกิร์ดอะไรเนี่ยมันอยู่ในนี้เนี่ย5-6ตัวเนี่ย พอฆ่าเสร็จนะทุกคนให้เราทำการ กระโดดขึ้นมาตรงนี้นะทุกคนนะเห็นไหม เราเข้าประตูมาปุ๊บใช่ไหมมันจะอยู่นี่อันนี้ดาบยามะนะ ดาบยามะ ที่ลุงเลยเคยทำไปแล้วเนี่ย พอเราเข้าประตูมาแล้วอยู่ขวามือน้ำตกอันแรกเลยน้ำตกที่อยู่เส้นแรกเลยให้เราทำการขึ้นไปบนน้ำตกนู้นนะ ทำการขึ้นไปข้างบนเลยครับผม มันจะต้องขึ้นไปบนน้ำตกนี้นะทุกคนนี่ ขึ้นยากหน่อยนะค่อนข้างจะ คือต้องเข้าไปในตัวน้ำตกนี้นี่เห็นไหมเข้ามาแล้วนี่เห็นไหมก็จะเป็นช่องประตูนี้ นี่เข้ามาแล้วนะทุกคนนะมันก็จะเป็น คือตอนที่เสกแอดมินอะ ประตูตัวเนี้ยมันจะเปิดนะทุกคนนะประตูตัวนี้จะเป็นแสงนะทุกคนนะ เป็นแสงนะ เนี่ยพอเราเสกแอดมินใช่ไหมประตูนี้จะเป็นแสงเรากดเข้าประตูเนี้ยวิ่งเข้าประตูนี้เลยมันก็จะพาเรา warp ไปที่เกาะเต่านะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่เกาะเต่านะทุกคนนะ หลังจากที่เราเข้าประตูไปแล้วทุกคนนะเจอ FC ด้วย หลังจากที่เราเข้าประตูตรงใต้น้ำตกนะมันจะมาโผล่ที่เกาะเต่านะทุกคนนะมันจะนับถอยหลัง5นาทีนะให้เรารีบไปเลยครับทุกคนไปจุดคบเพลิง5อันนะทุกคนนะตามลงมานะผมตรงมาจากปากทางเข้านะตรงมาเลยนะทุกคนแล้วก็มาที่เสา ต้นนี้นะทุกคนมันจะมีอยู่ตรงเสาต้นนี้ เนี่ยนะ ลืมเสา เสาต้นนี้ นี่ตรงนี้ทุกคนให้กระโดดขึ้นมา นี่บนนี้เลยนี่ขึ้นมาแล้วมาจุดคบเพลิงอันที่1นะตรงนี้นะทุกคนนะ เสร็จนะครับผมพอออกจากตรงนั้นมาใช่ไหมต้นแรกอยู่ตรงนี้นะมาเสาต้นนี้ครับผมต้นที่2นะนี่ครับผมนี่ก่อนจะเลี้ยวขวานี่นะให้เรามาที่เสาต้นนี้ก่อนนะครับผมนี่จะอยู่หลังเสาตรงนี้เลย จุดคบเพลิงตรงนี้นะครับผม จุดเสร็จนะครับผมอันที่2นะไปดูอันที่3นะครับผมจะเป็นดงส้มนะ จะเจอดงส้มนะครับผมดงอันแรกอย่าเพิ่งเอาอย่าเพิ่งเข้าไปนะไม่ใช่นะครับผมก็ไปที่ดงอัน2ครับเลี้ยวซ้ายมาเลยนะครับผม พอดงอัน2เราสังเกตส้นที่อยู่ตรงกลางนะที่มีหลายๆอันนะให้เรากระโดดขึ้นเลยนะครับผม นี่ ขึ้นมาข้างบนนี้แล้วก็ขึ้นไปอีกนะครับผมไปอยู่ลูกที่2นะอยู่ส้มลูกที่2นี้นะครับผม ขึ้นมาเลย นี่อันนี้นะครับผมนี่ก็จะเจอที่จุดคบเพลิงแล้วนะครับผมอยู่ตรงนี้เลยนี่เห็นไหม สังเกตดีๆเห็นไหมที่จุดเนี่ย จุดที่3นะครับผมจุดที่4นะครับผมให้เรากลับไปที่ แมนชั่นนะออกจากต้นส้มมาแล้วเราเลี้ยวซ้ายมาเลยนะครับผม หรือใครจะ save ที่แมนชั่นก็ได้ก็ warp กลับไปที่แมนชั่นเลยนะทุกคนนะ เดี๋ยวลง warp เลยนะกด warp ไปที่แมนชั่นเลยครับผมง่ายดี พอกลับมาที่แมนชั่นนะผมเรามาเริ่มต้นที่แมนชั่นนะเหลืออีก2จุดนะ จะง่ายเลยครับทีนี้นะครับผมให้เราเข้าไปที่หลังแมนชั่นนะทุกคนนะ นี่ไปที่หลังแมนชั่นเลยตัวนี้นะครับผมวิ่งมาเลย มาข้างเลี้ยวซ้ายจากออกจากแมนชั่นเลี้ยวซ้ายเลยแล้วก็วิ่งตามเข้าหมู่บ้านร้างมาเจอหลังคาบ้านหลังคาสีแดงนะครับทุกคนนี่จุดที่4นะ นี่จุดที่4นะครับผมเจอ FC พอดี แล้วเราก็ไปจุดสุดท้ายนะครับผม เข้าไปหลังบ้านนี้จะเป็นทางขึ้นนะเป็นแบบชันๆนี้นะครับผมเข้าไปที่เรือโบราณนะเรือเก่านะ นี่วิ่งขึ้นมาเลย นะครับผม วิ่งขึ้นมาเลยนี่จะเจอเรือโบราณนะทุกคนนะเห็นไหม ให้เราวิ่งขึ้นมาข้างเรือตัวนี้นะครับผม ไอ้ที่จุดคบเพลิงมันจะอยู่ตรงนี้เลยข้างขวาของเรือนี่เลย นะครับผมนี่ โอเคหลังจากเราจุดคบเพลิงเสร็จนะครับผมเวลา5นาทีมันก็จะหยุดไปนะฮะแล้วก็ประตูที่บอสนะครับผมบอสที่เป็นบอสไอ้ ดาบทูชิตะเนี่ยมันก็จะเกิดนะมันก็จะเปิดนะผมให้เราเข้าไปที่ประตูนะเราไปที่เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นที่แมนชั่นเหมือนเดิมนะทุกคนไปจุดที่บอสอยู่นะ ทีนี้เราก็ไม่ต้องรีบนะทุกคนเพราะว่าเราจุดคบเพลิงได้แล้ว5อันนะ แล้วก็ไปที่จุดบอสนะครับผมตรงนี้แมนชั่นนะให้เราตรงมาเลยนะครับทุกคนตรงไปที่หัวเกาะเหมือนเดิมนะครับผม ไปที่ ประตูนะครับผมที่มันเปิดขึ้นมาประตูบอสนะทุกคนนะเลี้ยวขวามานิดนึงนะครับผม ให้เราฝึกวิ่งบ่อยๆนะเราจะไม่งงทางนะทุกคนใครที่มาไม่วิ่งบ่อยๆนะมันก็จะงงทางเลยนะครับผม พอเราเจอตรงส้มแล้วก็ตรงมาเลยนะครับผมนี่มันจะมีทางเข้าตรงนี้ทุกคนไอ้ต้นเห็ดสีชมพูสีแดงนี้ นะครับผมตรงมาเลยนี่ทางเข้าตรงนี้นะ เข้ามาโค้งๆนี่ประตูนี้นะครับผมปกตินะมันจะไม่เปิดนะทุกคนนะ ประตูนี้จะไม่เปิดนะครับผมหลังจากที่เราจุดคบเพลิงไปแล้ว ประตูนี้จะเปิดให้นะฮะให้เราการทำการเข้าไปเลยนะครับผมและถ้าไม่มีคนนะครับผมสมมุติว่าลุงเนี่ยทำไปแล้วนะประตูมันก็จะเปิดตลอดเวลาแล้วก็เข้ามาสามารถเข้ามาตีบอสได้ตลอดเวลาแต่ถ้าเราหาบอสไม่เจอนะครับผมให้เราสมมติเราระเบิดประตูแล้วหาบอสไม่เจอก็ไม่เป็นไรให้เรารีเซิร์ฟเวอร์หานะครับผมจนกว่าเราจะเจอบอสตัวนี้นะ พอเราฆ่าบอสตัวนี้ปุ๊บได้ปุ๊บเราก็จะได้ดาบทูชิตะเลยนะทุกคนนะนี่ดาบเล่มนี้เลย ดาบสีขาวโอเด้งนี่ นะครับผมนี่เดี๋ยวลองรีวิวดูนะท่ามันก็จะประมาณนี้ กดค้างนะทุกคนนะแล้วก็ท่านี้สามารถปาดรอบตัวแล้วพุ่งไปข้างหน้านี่โคตรเท่นะครับผมเป็นพลังสีแดง โอเคทุกคนนี่เราก็ได้ดาบ ทูชิตะมาแล้วนะทุกคนนะหลังจากนี้เราจะมาทำดาบคู่โอเด้งกันต่อนะครับทุกคนใช้ดาบทูชิตะให้มี mastery ตรงนี้นะ400นะครับผมแล้วก็ดาบยามะนะทุกคนนะไอ้ยามะที่ลุงทำไปแล้วนะ คือถ้าเทียบกันนะลุงว่าดาบยามะยากกว่านะทุกคนดาบยามะยากกว่าเพราะว่าต้องหาแอดมิน30ตัวนะครับผมต้องฆ่าแอดมิน30ตัวนี่ดูท่าของดาบยามะ ท่าประมาณนี้ นี่แล้วก็ท่าหนึ่ง ปึ๊บ เน้นพุ่งเน้นพุ่ง โอเคเนี่ยลุงก็เก็บมาร์ทไปแล้ว400นะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวคลิปหน้านะผมเรามารวมดาบนะ รวมดาบโอเด้งกับดาบทูชิตะเข้าด้วยกันนะทุกคนนะ นะครับผมก็จะทำอีกแบบหนึ่งนะนี่ ได้มาแล้วนะโอเด้งกับทูชิตะนะทุกคนนะโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็มาประมาณนี้ ก็มาเจอ FC ในเกมด้วยนะครับผม บอกว่าอะไรเอ่ย ลุง ไลค์เลยอ่ะโอเคโอเคทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็มาประมาณนี้แล้วเจอกันครับผมนี่ดาบคู่โอเด้งเห็นไหมเขามีดาบคู่เห็นไหมเท่จัดๆนะทุกคนนะ โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม bye bye ตีเจ้าป้าลุงปะ พาไปตีเจ้าอีกแล้ว โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม bye bye สวัสดีครับดาบ ชูชิตะเดี๋ยวเจอกันดาบคู่โอเด้งครับผมไปแล้ว bye bye สวัสดีครับ ไปตีเจ้า <laughs> วันๆไม่ทำอะไรโทรตีแต่เจ้านะทุกคนนะ แล้วเจอกันครับผม bye bye สวัสดีครับ